วันนี้พิเศษมากคุณเล็กอาราวจะมาดริปกาแฟให้เรากิน้
เย
ดูบรรยากาศนะคะ
ไป
นี่เราจัดโต๊ะไว้
บดกาแฟก่อนกาแฟมันมาเป็นเม็ด
นี่ อ๋อมันเป็นถุงแบบนี้เลย
ใช่
แล้วเราก็ต้องใส่นี่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวบด
ที่สุด โอ้มีแปรงว่ะ
เพิ่งบดไปทำความสะอาดก่อน
อ๋อพี่ไปทำไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็กาแฟตัวนี้แหละ
ที่ทำเมื่อวานใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ครับ เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเป็นยังไงมันก็ ขมขม <laughs> มันก็ขมขมแต่มันก็เป็นขมที่แบบกินได้
ขมขม ขมขม ขมขมตามสไตล์กาแฟ <laughs> อันนี้เป็นกาแฟเวียดนาม อืม
อันนี้มันลักษณะเฉพาะมันยังไงพี่กาแฟเวียดนาม
คือมันอยู่ที่ระดับความสูงอ่ะมันทำให้แล้วก็เรื่องแร่ธาตุ
อืม
ของแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันทำให้เมล็ดกาแฟรสชาติต่างกัน
อืม อ๋อโอเค
อืม มันก็เหมือนแบบ กล้วยทำไมต้องปลูกที่กำแพงเพชร
อืมเออ
อะไรเงี้ย รสชาติกำแพงเพชร ก็จะดีกว่าที่อื่นว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่ากาแฟเนี่ยเขา ยิ่งสูงยิ่งอร่อยเขาบอก
ยิ่งสูงยิ่งอร่อยก็เลยอยู่เชียงใหม่กันใช่ไหม
อืม ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
หมดเลยนะ
บดเลยค่ะ
อันนี้มันจะได้ประมาณ20 กรัมเราก็ใส่ไปเลย จริงๆตักสวยๆก็ได้นะ
<laughs> แต่ถ้าเป็นปกติก็คือเทเลยจ้า
<laughs>
เออมันดูมีแบบอะไรให้ทำเนาะ
ใช่ ต้องมีเวลานะมีเวลานิดนึง นั่งบทไป คุยกันไปอย่างนี้แหละนิ้วบรรยากาศอย่างเงี้ยได้เลยเนี่ย
<laughs> นี่เราจะให้ดูนะคะวิว
นะ
เลิศมาก
อืม เดี๋ยวจะให้มิมบดกาแฟ
ว้าว
อ่า
ทุกคนนี่คือที่บดกาแฟนะคะหมุนเงี้ยพี่
ใช่ใช่ จับตรงนี้จะเออตรงนั้นใช่ใช่แล้ววางบนเขามันจะบดง่ายกว่า
จับตรงนี้
ไหวไหม
อ๋อได้อยู่
ได้หยุดนี้แปลว่า
<laughs> หมุนจนมันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็คือตอนนี้เราบดให้มันเป็นผงละพร้อมที่จะเอาน้ำร้อนสกัดละ
อ๋อ มันก็ดูมีอะไรทำดีนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวระหว่างมิ้มบดนะเดี๋ยวจะไปเติมน้ำร้อนก่อน
โอเคได้เลย
เอาน้ำร้อนของรีสอร์ท
ได้ค่ะ
อ่า
บดกาแฟฮะ จะมีมาลองไหม โอเค หมดแล้ว เสร็จแล้ว แต่รอพี่เล็กต่อ เพราะเราทำไม่เป็น อันนี้อะไรจ๊ะเนี่ย
กระดาษกรอง
โอ้ยเหมือนอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์
ใช่มันต้องกรองเอากากออก
อืม
เอาน้ำไปสกัดกาแฟออกมา
อย่างแบบว่าเราไปแคมปิ้งเนาะ
ใช่เอาไปได้เลย
ตื่นเช้ามาไม่มีอะไรทำก็ดริปกาแฟ
เนี่ยพี่ก็พกไปตลอดเลยนะ
อืม ไม่เห็นเดี๋ยวหก
เห็นไหมเห็นไหม <laughs> นี่ไงเป็นผงแล้วจากเป็นเม็ดนะ
บัว โอ้
ลองดมกลิ่นสิ
หอม
เดี๋ยวน้องเม้มรินอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่รินให้ดูนะครั้งแรกก่อนนะอันนี้นะ
จ้ะ
ค่อยๆรินไปอย่างนี้
วนๆเหรอ
วน ให้ผงกาแฟซับน้ำ
อืมเอาข้างในเอาข้างนอก
ครั้งแรกเสร็จแล้วใช่
โอ้อันนี้มันมี
อะไรนะ
อะไรบอกด้วย
อุณหภูมิ
อืม โอ้โห อันนี้คือรอให้มันลงไปหมดแล้วเราค่อยเทใหม่เหรอคะ
ครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกว่าบูมน้ำเหมือนกับว่า ทำให้มันแบบพองตัว
อือฮึ
ประมาณนั้นให้มันพร้อมที่สกัดออกมา
อืม
น้องมิ้มลงเลยมาเดี๋ยวถ่ายให้
ได้ อ่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมเหมือนที่พี่ทำให้ดูเมื่อกี้
ใช่แล้ว
ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราห้ามเทพรวดนะ
เทวนไป
เฮ้ยเยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เยอะไม่เอาเทอีกเทอีก
เอ้ยมันคือศิลปะอะทุกคนเรารู้สึกเท่ <laughs> แล้วเราก็มีขนมมาด้วยนะคะ
โอ้ยต้องเข้าแล้วแหละ
ปิดยี่ห้อก่อน
ตอนนี้
<laughs> ปิดยี่ห้อก่อนนะคะมีขนมกินกับกาแฟละ
เทได้แล้วนี่เดี๋ยวให้ดูนะนี่ฝีมือการเทนะครับ
ฝีมือการเท
วนวนวนนี่ได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยบาริสต้าสาว
ห้ามหล่นนะ เฮ้
โอ
ยพอไหมพอไหม้ พอ
พอก่อนรอให้มันไหลลงไปก่อน มาเสร็จแล้ว
โอ้โห
ได้แล้วเดี๋ยวจะมาชิมฝีมือน้องมิมนะ
<laughs> ต้องฝีมือใครฝีมือพี่เล็กต่างหาก
เป็นไงบ้าง
อ๋อมันต้องคนมันมีแบบ
ใช่ต้อง mix ต้อง mix ต้อง mix ก่อน mix ให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวชิม3คนนะ3แก้วแล้ว
จ้ะ
นะคะแก้วนี้ก่อน
โอ้โห
พี่มีอย่างกับวิสกี้น่ะ
เฮ้ยให้หนูนิดเดียวก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้
กลัวมันเหลือเสียดาย
นี่
โอ้
เดี๋ยวพี่ลองชิมก่อน
จ้ะ
จะดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
โหยค่ะฉากข้างหลังเป็นทะเลแบบ ชิลมาก
กลิ่นออกเหมือนแบบ มันคือเมล็ดกาแฟคั่วนะกลิ่นมันออกไปทางถั่วๆหน่อย
อืม
เหมือนถั่วคั่ว
ถั่วคั่ว
มันๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยวิธีการกินต้องกินอย่างงี้นะ
กินยังไง
ต้องทำปากจู่ๆแล้วก็ซูดเข้าไป
จริงเหรอ จริงเหรอ
ก็เรียกว่า slurp
เหมือนซดซุปปะโอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
กินเบาๆไม่ได้นะ
มันต้องแบบฟุ้งทั่วปากอ่ะ
เออ
เฮ้ยอันนี้ดีเบาๆจิบเบาๆหอม
จริงเหรอโอ้ นี่เม็ดอันนี้นะคะ ที่พี่เล็กเอามาใช้
ๆนี่ ตัวนี้นะฮะเป็นกาแฟเวียดนามนะครับจากดาลัด
อืม
ดาลัด แล้วก็เขาบอกว่าเป็นอาราบิก้า 100% เลย เป็น honey process honey process คือมันจะให้แบบ มันจะมีเมือกเคลือบ เมล็ดกาแฟอยู่มันทำให้กาแฟหวาน
อ๋ออ๋อ
เขาเรียก honey process แล้วเขาบอกว่าจะได้กลิ่นแบบอ๋อ honey กลิ่นแบบ spice หน่อยนะครับแล้วแบบ
อืม
มีความเป็น orange ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ เขาบอก bitter chocolate
bitter chocolate ไอช็อกโกแลตนี่มันคือช็อกโกแลตแบบที่คนทั่วไปเขากินกันเหรอคะพี่เล็ก
มันจะได้แบบ เหมือนรสชาติประมาณนั้นอ่ะ
จริงเหรออ่ะมามิมขอชิมมั่ง
ลองชิม อันนี้พี่รู้สึกว่ามันได้ความมีความขมนิดแต่ไม่มากเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเรากิน dark choc อ่ะ
อ๋อ
มีหวานหวานกลิ่นหวาน
โอเค
มีเปรี้ยวนิดนิด
เปรี้ยวนิด
ใช่หอม
ๆข้าน้อยขอคารวะท่านจานเล็ก
หนึ่งจอก
เดี๋ยวนะทำปากจูแล้วก็ซูดเข้าไป
มันต้องเขาเรียกว่า slurp เหมือนแล้ว เอ้ย
อืม
ได้อยู่นะ
โอ้มันก็ไม่ได้ขมขนาดนั้นนะ
ไม่ได้ขม
เออหนูว่าปกติหนูกินแต่กาแฟนม
ไม่ขมมาก
หวานหวานรู้สึกว่ามันออกเปรี้ยวๆนิดนึง
นิดหนึ่งใช่เพราะว่าตัวนี้มันคั่วไม่เข้มคั่วกลาง
เอาใหม่ อืมเอออร่อยอยู่
โอ้ยน่าพริมมาก
<laughs> อร่อยอยู่ อร่อยอยู่แปลว่าอร่อยนะอร่อยคนธรรมดา
อร่อย
<laughs> อร่อยอยู่ธรรมดาอืม
ได้กลิ่นอะไรบ้างได้กลิ่นอะไรบ้าง
ตายละ ได้กลิ่นอะไรบ้าง
เขาบอกกินกาแฟแล้วให้นึก
ได้กลิ่นไม่ไหม้นิดๆแล้วก็มีเปรี้ยวนิดเปรี้ยวในปากอะ แล้วก็ อืมขมนิดนึง
น้ำลายแล้วได้รสอะไรไหม
ไม่ได้อะ
หายใจออกมา
มันได้กลิ่นนะแต่มันพูดไม่ถูกอ่ะพี่เล็กมันยังไงวะพี่เล็กยังไง
เขาบอกอย่างนี้คือถ้าเราคือมันกินเนี่ยมันทำให้นึกถึงกลิ่นนั้นกลิ่นนี้แต่ว่าถ้าเราไม่เคยกินมาก่อนนะเราจะนึกไม่ค่อยออก
อืม
ถ้าเราไม่ได้แบบจำรสชาตินั้นได้ เราจะนึกไม่ออก
อืม
เขาบอกว่ามีส้ม พี่ก็นึกอยู่เอ๊ะมันส้มอะไรวะ
เออ
เปรี้ยวๆเขาบอกเปรี้ยว
มันเปรี้ยวแต่มันส้มอะไรส้มอะไร <laughs> ส้มอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนส้มอะไร เออ
อะไรสักอย่าง
<laughs> โอเคนั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้อ่ะเดี๋ยวรอสุจินมาชิมนะสุจินจะบอกว่ารสอะไรเดี๋ยวรอแป๊บนึง
สุจิน
สุจินชิมสิค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
นี่ผู้ถ่ายเบื้องสูงนะฮะ
อ้าวเชิญค่ะนี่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 
ไหนไหน
นี่ ชน
เออต้องชนก่อนนี่
เอ้ย สูดสูดสูดไม่เป็นสูดสูด เออ หลับก่อน
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ลุ้นเหรอ
เออ
เออลุ้นอยู่อันนี้คือน้องมิมดริปครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่มันเลิศตรงนี้
ผมว่ามันจางไปหน่อยป่ะ
ฮะจริงเหรออ๋อ
ใช่ไหม อ่า
ใช่
แล้วก็พอมันจางไปปุ๊บ กลิ่นที่มันเป็นปลายอ่ะมันหายมันได้แต่กลิ่นต้น
เขาบอกอุ๊ยมันขมจ๋าเลยกินไม่ได้แต่น้องมิมบอกกินได้พี่ก็ชิมได้
อืม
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 มันเป็นแบบกินง่ายกลายเป็นกินง่ายไปอืม
เออดื่มง่าย
อืมจริงๆมันต้องเข้มกว่านี้เหรอคะ
มันก็จะออกแบบเขาเรียกว่า body กาแฟความเป็นกาแฟมันจะมากกว่านี้
อ่ามันเหมือนปลายปลายมันหายไป
อ๋อ อ๋อ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเฉลย
รสปลายมัน
เฉลย
พี่ไปตักพี่ไปกดน้ำมาน้ำที่รีสอร์ทอยู่ที่ประมาณไม่ถึง70อ่ะ
อืม อ๋ออุณหภ
อ๋อ
อุณหภู
ูมิ
มิสูงยิ่งมันก็ยิ่งสกัดออกมาได้มากยิ่งถ้าต่ำมันก็คือมันสกัดออกมาได้น้อย
อืม โอเค
แม่สุจินก็ชิมเป็นนะเนี่ย
นี่แหละ เฮ้ยสุดยอดเลย
ธรรมดาที่ไหน
เองอาจจะบอกว่าข้าทำไม่อร่อย
เออเหรอ
เออโอเคค่ะพี่เล็ก
โอเค
มาเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากเลยที่มาสอนดริปกาแฟนะคะสำหรับวันนี้นะคะการดริปกาแฟครั้งแรกของมิมก็เพลิดเพลินได้เปิดโลกใหม่แล้วพี่จิน
มาสอน อืม
สงสัยต้องโดนมั่งแล้วล่ะ
ต้องซื้อชุด
ใช่ชุดพกพา
ชุดเริ่มต้นนี่มันประมาณเท่าไหร่พี่ชุดเริ่มต้น
ถ้าเริ่มต้นจริงๆก็ไม่ถึงพัน
อ
อืืม
ม
ถ้าเริ่มต้นจริงๆนะแต่ว่าถ้าแบบอยากจะ
จ้ะ สายอุปกรณ์
เครื่องบดดีๆหน่อยก็
อ่
จ้ะ
เริ่มที่พันกว่าแล้ว
า
อ๋อจ้ะ
เฉพาะตัวบดนะ ตัวบดพันกว่าแล้วก็อุปกรณ์ก็ประมาณ2,000
โอเค
อืม
อืม
รวม
ได้เลย
เข้าถึงเข้าถึงไม่ยาก
ๆใช่ใช่
สำหรับพี่ๆที่เห็นมิมเก้ๆกังๆยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่ามันหยิบอะไรยังไงทำยังไงลินยังไงอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วก็
ใครใครอยากขายอุปกรณ์มาเลย
อ่ะบอกมา
นี่
อย่าลืมกดไลค์
เมล็ดกาแฟก็ต้องเข้าแล้วนะ
กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวมาให้พี่เล็กสอนดริปใหม่
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ